เย้จะจะมาทำไม
เดี๋ยวยึดให้เดี๋ยวยึดให้
มาไม่ได้ยายจับเมง
อุ้ย
โคตรเยอะ เฮ้ยมันแสบตาหนูเฮ้ย
มันกินจนจะหมดแล้วได้นี่ ยังสองข้างบนนี่ วัวข้างบนอย่างเยอะเลยยายจิ
โอ้ตกยมตอนนี้
ยังสองข้างบนนี่
นี่แบบนี้แบบนี้นี่
โอ้
นานเลยนานเลย
เยอะ
หักมาอีกไหม
หักเต้า เต้าคุณเลือดทำไม
เมื่อไหร่เองจะนอน
โอ้ ดู โอ้โอ้
อุ้ยยังตกหมด